ไถ่บาป ถึงแม้ว่า สิงหพาหุจะกระทำการนี้ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์และสนองความคับแค้นใจที่หยั่งรากลึกมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่วินาทีที่ได้ยินเสียงตะโกนว่า พระชนกสิ้นพระชนม์แล้ว ตัวเขากลับทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ร่างกายที่เคยแกร่งกำยำกลับอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรง เขาเกิดคำถามที่ตนเองก็ไม่อาจตอบได้ว่า นี่ข้าทำอะไรลงไป นี่ข้าจงใจฆ่าพ่อบังเกิดเกล้าของข้าอย่างนั้นหรือ เมื่อสำนึกได้ดังนั้น น้ำตาแห่งการสำนึกผิดก็พรั่งพรูออกมาอย่างไม่ขาดสาย เขาก้มหน้ากับพื้นดินด้วยความอับอาย พร้อมกับพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า นี่ข้าทำอะไรลงไป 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 เมื่อทหารคนสนิทเห็นดังนั้น จึงเดินมาหาและพูดปลอบใจสิงหพาหุว่า มันเป็นอุบัติเหตุ ขอพระองค์อย่าได้โทษตัวเองเลย ท่านโพเชเล่า ขณะที่เดินทางนำศพ ขณะที่เดินทางนำศพของพ่อกลับพระนคร สภาพของสิงหพาหุเป็นเหมือนคนไร้สติ สายตาของเขาเหม่อลอย และพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า ข้าทำอะไรลงไป ข้าทำอะไรลงไป เขารู้สึกสำนึกผิดจนไม่เป็นอันกินอันนอน ถึงแม้ว่าทั้งแม่และมเหสีของเขาจะผลัดกันมาปลอบใจว่าไม่ใช่ความผิดของเขา มันเป็นแค่อุบัติเหตุ เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่คำพูดเหล่านั้นก็ไม่อาจทำให้เขาคลายความรู้สึกผิดนี้ลงไปได้ เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ มีเพียงเขาและสายตาของพ่อที่จับจ้องเขาก่อนตายเท่านั้นที่รู้ ภาพความรัก ความปรารถนาดีในอดีตที่พ่อมีต่อเขานั้นผุดขึ้นมาตลอดเวลา ภาพตอนเด็กๆที่พ่อพาเขาไปวิ่งเล่น พาเขาไปฝากเรียนกับครูบาอาจารย์ หาซื้อแต่ของโปรดมาให้ ยิ่งคิดเขายิ่งสำนึกในความชั่วร้ายของตนเอง จนไม่รู้ว่าจะสู้หน้าใครได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ความสำนึกผิดนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะจางหาย ในทางกลับกัน เขากลับยิ่งทวีความเศร้าโศกและโทษตัวเองหนักขึ้นหนักขึ้น จนทำให้การบริหารบ้านเมืองต้องหยุดชะงัก จนวันหนึ่ง แม่ของสิงหพาหุมหาราชา ได้พาเขาไปวัด เพื่อไปพบกับท่านเจ้าอาวาสรูปหนึ่งที่ชาวเมืองให้ความเคารพนับถือ การเสด็จไปครั้งนั้น ทำให้สิงหพาหุคลายจากความรู้สึกผิดลงได้ เนื่องจากพระรูปนั้นได้เสนอวิธีการไถ่บาป โดยให้เขาสร้างวัดขึ้นมาแห่งหนึ่ง เพราะอานิสงส์จากการสร้างวัดจะทำให้เขาพ้นจากบาปที่ทำไว้กับพ่อ พระองค์จึงดำริให้สร้างวัดนั้นขึ้นทันที โดยเลือกบริเวณที่ใช้ประกอบพระราชพิธีเผาศพของพ่อ หรือบริเวณด้านตะวันตกของเมือง และได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดสละบาป ส่วนบริเวณป่าละเมาะ ซึ่งเป็นตำนานที่เขาฆ่าพ่อนั้น เขาได้สร้างพระพุทธรูปตั้งไว้กลางป่า เพื่อเป็นการไถ่บาปเช่นกัน แต่ไม่มีสถานภาพเป็นวัด เพราะอยู่ห่างไกลพระนครไปถึง สิบสาม กิโลเมตร ปัจจุบันพระพุทธรูปองค์นั้นก็ยังตั้งอยู่กลางทุ่งนา แต่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก นับจากนั้นเป็นต้นมา สิงหพาหุจึงกลายเป็นพระราชาที่สร้างแต่วัด พระรูปไหนมาขอให้บริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างวัดสร้างพระพุทธรูป พระองค์จะไม่รีรอแม้แต่น้อย จึงทำให้บริเวณรอบๆเมืองสิงหปุระ มีแต่วัดวาอารามเต็มไปหมด วันเวลาผ่านไป จนจักรสีหกุมารเติบใหญ่กลายเป็นจักรสีหราชบุตร เขาถูกส่งไปเรียนสรรพวิชาต่างๆ เพื่อจะได้สืบทอดราชบัลลังก์ และเป็นพระราชาที่สมบูรณ์แบบในอนาคต เขาได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาพุทธศาสนา จากครูบาอาจารย์ชั้นนำที่อยู่ต่างถิ่น และมีโอกาสบวชพระเมื่อถึงวัยอันควร ณ วัดที่บิดาเป็นผู้สร้างขึ้น ยังความปลาบปลื้มยินดีให้กับสิงหพาหุ และมเหสีเป็นอันมาก โดยเฉพาะกับผู้เป็นพ่อที่ต้องการทำบุญเพื่อไถ่บาปให้มากที่สุด และมีความเชื่อว่าหากลูกของตนได้บวช จะทำให้พ่อแม่เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ไปด้วย จักรสีหราชบุตรได้เห็นกิจวัตรที่พ่อของตนทำมาโดยตลอด นั่นคือการทำบุญสร้างวัด ซึ่งขณะนั้นเขาสร้างไปแล้วกว่า หกสิบ วัดในเขตเมืองของตนเอง ไม่รวมกับวัดอื่นๆที่อยู่ต่างเมืองอีกเป็นร้อยๆวัด รวมถึงการบริจาคทรัพย์สินเพื่อทำนุบำรุงวัด และอุปัฏฐากพระทุกรูปอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง โดยเฉพาะเรื่องการสร้างพระพุทธรูป หากบิดาของเขาทราบว่าเมืองไหน ตำบลไหน จะสร้างวัด เขาก็จะส่งคนไปจองเพื่อสร้างพระประธานทันที บางครั้งถึงกับเกิดเป็นกรณีพิพาทระหว่างเจ้าถิ่นที่ต้องการสร้างพระพุทธรูปเช่นเดียวกัน เกิดการแย่งกันเป็นเจ้าภาพในการสร้างแต่เพียงผู้เดียว ประกอบกับเมื่อจักรสีหราชบุตรได้บวชเป็นพระ และได้เห็นพฤติกรรมของเหล่าเดียรถีย์ที่เข้ามาแอบแฝงเป็นพระ มาใช้ศาสนาเป็นช่องทางทำมาหากิน ตั้งเป็นสำนักดูดวงทำนายทายทัก ประกอบพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ร่ายมนต์ เสริมดวงชะตา ทำเสน่ห์และสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง และทำตัวทุศีล เสพเมถุน จึงเกิดคำถามเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ โดยเฉพาะต่อสิ่งที่พ่อของตนกำลังยึดถือ หลายครั้งที่จักรสีหราชบุตรได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในวัดให้ผู้เป็นพ่อฟัง เพราะเขาได้เห็นเบื้องหลังอย่างใกล้ชิด ขณะที่บวชเป็นพระ ภายในวัดจะมีกระบวนการต่างๆมากมายแอบแฝงอยู่ พระบางรูปจงใจมาบวชเพื่อแสวงหาทรัพย์ เมื่อได้ทรัพย์ก็นำไปซื้อหาความสุขบำรุงบำเรอตัวเอง ซึ่งไม่ใช่วิถีของบรรพชิต บางคนเคยเป็นนักเลงหัวไม้ แต่แค่ได้บวชเป็นพระก็มีคนมาเคารพกราบไหว้แล้ว โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องแก่นธรรมที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ซึ่งขณะนี้ไม่มีใครให้ความสนใจเลย นั่นคือเรื่องของการเข้าถึงปัญญาจากพุทธะภายในตนเอง การเข้าถึงสภาวะหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับการพึ่งพาสิ่งภายนอก นั่นคือศักยภาพที่แท้จริงที่เกิดจากภายใน หรือเรื่องของปัญญาญาณ เขาตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นและสิ่งที่พ่อกำลังทำนั้น ล้วนส่งเสริมให้ผู้คนพึ่งพาสิ่งภายนอก โดยเฉพาะเรื่องการแข่งกันสร้างพระพุทธรูปเพื่อที่จะได้บุญนั้น เป็นการทำลายศักยภาพของผู้คน เป็นอุปสรรคที่ปิดกั้นไม่ให้พวกเขาพึ่งพาตัวเอง ขณะที่พวกเขาอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป เขาจะลืมศักยภาพ ความศรัทธาต่อตนเอง หรือพุทธะที่อยู่ภายใน และกลายเป็นความยำเกรงที่มาจากความกลัว เมื่อมีความกลัว ความรู้สึกลึกๆ ก็จะสั่งการโดยปริยายว่า ตัวเขานั้นมีศักยภาพที่น้อยกว่า จนแสดงออกเชิงพฤติกรรมปลายทางที่ทำให้เขาต้องพึ่งพาบางสิ่งบางอย่าง และสิ่งนั้นก็คือ พระพุทธเจ้า ซึ่งนั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า เอาล่ะ นี่คือชนวนของความเห็นที่ไม่ตรงกันระหว่างจักรสีหราชบุตรกับสิงหพาหุผู้เป็นพ่อ ต่อให้อธิบายอย่างไร เขาก็ไม่มีวันเข้าใจ เขายังคงยืนยันที่จะสร้างวัด สร้างพระพุทธรูปต่อไป ซึ่งตอนนั้นเขาแอบรู้มาว่า พ่อของเขาได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องสร้างวัดให้ได้หนึ่งพันแห่งก่อนตาย ซึ่งผลของการตั้งเป้าหมายเช่นนี้ ทำให้มีความจำเป็นต้องเก็บภาษีราษฎรให้มากขึ้น หรือไม่ก็ต้องทำสงครามกับเมืองอื่นๆ ให้มาเป็นเมืองขึ้น เพื่อจะได้เก็บส่วยบรรณาการมากขึ้น จักรสีหราชบุตรเฝ้าครุ่นคิดอยู่นาน ว่าจะทำอย่างไร ซึ่งการจะเปลี่ยนความคิดของพ่อนั้นคงยาก เพราะเขามีบาดแผลในเรื่องของบาปที่ทำไว้กับปู่ แล้ววันหนึ่ง จักรสีหราชบุตรก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา ท่านโพเชเล่าโดยละเอียด